บะหมี่ป็อกป็อกที่อยู่คู่กับชาวพระพุทธบาทมากว่า 30 ปีต้องร้านนี้เลยค่ะ เริ่มต้นจากวงเวียนดับเพลิงนะคะ ตรงไปทางตลาดในค่ะทุกคน ฉันทันตั้งแต่สมัยเขาเข็นรถเข็นขายจนไปเปิดร้าน และตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ข้างกับตลาดใน ร้านเปิดตั้งแต่6โมงเช้าค่ะ จนถึงประมาณบ่าย2หรือว่าจนกว่าของจะหมด หมูแดงที่ร้านทำเองหอมนุ่มอร่อยเพราะว่าเขาหมักข้ามคืนสูตรเด็ดของทางร้านเลย แคบหมูก็เจียวใหม่ๆทุกวัน ตอบโจทย์มากสำหรับช่วงเช้าเพราะว่าร้านเปิดเช้ามาก6โมงอ่ะทุกคนใครที่ต้องตื่นไปทำงานหรือว่าไปเรียนนะคะ แวะมาทานมื้อเช้ากันก่อนได้ใหญ่โฟ1บะหมี่แห้ง1ต้มยำอีก1ค่ะพี่สั่งแบบไม่คิดชีวิตเหมือนคนโมโหหิวแม่มันเยอะมากเลยนะคะ1ถ้วยนี่คือแบบจุกๆเลยนี่ขนาดสั่งธรรมดานะถ้วยละ
คุณแม่
40 บาทอิ่มอยู่เด้อที่หน้าร้านก็จะมีร้านขายเครื่องดื่มด้วยนะคะ เป็นชากาแฟค่ะ ไปกันต่อที่เมนูบะหมี่แห้งเครื่องแน่นจัดเต็มเส้นบะหมี่เรียวเล็กในราคา 40 บาทชามเบิ่มๆที่ร้านก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยนะคะทุกคนป็อกป็อกเตี๋ยวตาลพระพุทธบาทอิ่มอร่อยสบายกระเป๋าราคามิตรภาพสุดๆและนี่จ้า signature layer custom ของที่ร้านนะคะ ก็คือจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวป็อกป็อกค่ะทุกคนร้านเตี๋ยวตาลป็อกป็อกนะคะ ต้องยกให้เป็นหนึ่งในตำนานของพระพุทธบาทเลยค่ะ เป็นความอร่อยที่อยู่คู่กับชาวพระพุทธบาทมาอย่างยาวนาน และที่ร้านรับจัดนอกสถานที่ด้วยนะคะ งานเหมางานบุญงานอะไรต่างๆ ติดต่อป็อกป็อกเตี๋ยวตาลได้เลย